สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันที่ 18 พฤษภาคม 2567 นะครับ วันเสาร์เช้าๆทำนาปีนะครับ ก็มี FC ถามว่าทำนาปีของผมนี่ทำอย่างไรช่วงไหนหว่านดีที่สุด โดยส่วนตัวนะครับ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ โดยส่วนตัวโดยประสบการณ์ พื้นที่ของตนเองนี่จะรู้จะเชี่ยวชาญนะครับว่าเราควรจะหว่านช่วงไหน พื้นที่มันเป็นพื้นที่สูงต่ำนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ที่ต่ำที่สุดในพื้นที่ตรงนี้ ฉะนั้นการหว่านในแต่ละปีก็จะประมาณนี้นะครับ กลางกลางเดือนพฤษภา หรือไม่ก็ดูที่ฝน ถ้าฝนตกครั้งที่2ครั้งที่3หลังจากที่เมล็ดข้าวที่ร่วงหล่นในการเก็บเกี่ยวงอกแล้วประมาณ 2-3 สัปดาห์ ของผมก็ก่อนหน้านี้ไถกลบตอซังข้าวนะครับ คงเห็นนะครับ ตั้งแต่เดือนธันวาไปตรงโน้นไถกลบตอซังข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อย ถามว่าไถอีกไหมหว่านอย่างไรคำตอบก็คือผมพอไถกลบตอซังข้าวประมาณ 5-6 เดือน เสร็จแล้วกลางกลางเดือนพฤษภาหรือดูฝน ถ้ามีฝนมาก็ประมาณนี้นะครับ หาเมล็ดพันธุ์ข้าว ก็ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวของตนเองนะครับ ข้าวหอมมะลิ105นะครับ เมล็ดพันธุ์สวยงาม หว่านเลยนะครับ หว่านเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เอารถมาไถกลบเลย ถามว่าผมปั่นอีกไหมไม่ปั่นนะครับ ไถกลบแล้วก็เสร็จสรรพเรียบร้อยจบ รอต่อไป ประมาณนี้ ก็เป็นการลดขั้นตอนในการปั่นอีกรอบหนึ่งนะครับ มันงั้นก็จะเป็นไถกลบตอซังข้าว1ครั้ง ไถพรวนดินอีก1ครั้ง แล้วก็ปั่นอีก1ครั้งก็จะเป็นการเพิ่มรายจ่าย ถามว่าจำเป็นไหมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ ขึ้นอยู่กับดินเป็นเกณฑ์สำหรับผมในพื้นที่ตรงนี้ที่ผมแต่งดินเสร็จสรรพเรียบร้อย ฟอสซิลนะปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยตอซังข้าวมันมีปริมาณที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของต้นข้าวแล้วผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่นะครับ ประมาณนี้ เลยให้ดูเป็นภาพรวมๆ เป็นมุมเดิมๆก่อนหน้านี้นะครับคำว่าก่อนหน้านี้ก็คือช่วง EP ปีที่แล้วที่ผมทำนาแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ให้กับทุกท่านที่ติดตาม ดูดินนะครับ ดูดิน ดินสีอย่างเงี้ย แต่ก่อนหน้านี้ไม่ใช่สีนี้นะครับ หลังจากที่ผมไถกบตอซังข้าวต่อเนื่องกันมาเป็นระยะเวลาหลายปี ฟอสซิลในดิน อินทรีย์วัตถุในดิน NPK ในดินมีมากขึ้นนะครับ ทุกปีทุกปีทุกปีก็สะสมไปอย่างนี้ ก็ทำให้ดินร่วนซุย สวยงาม อัตราการเจริญเติบโตของพืชก็ดีนะครับ และที่สำคัญก็คือ รวงข้าวนี่จะรวงใหญ่ เมล็ดโตสวยงามนะครับ ไปดู EP ก่อนหน้านี้ของปีที่แล้วนะครับ 66 สำหรับปีนี้ก็ถ่ายให้ดูนะครับว่าเริ่มต้นการทำนาของผมเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะทำ EP ต่อๆไปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าทำอย่างนี้ได้ผลอย่างไร เป้าหมาย 800 กิโลกรัมต่อไร่ขึ้นไปนะครับ จะถึงหรือไม่รอติดตาม จริงๆในพื้นที่ภาคอีสาน 400-500 กิโลกรัมต่อไร่สำหรับข้าวหอมมะลิ 105 นี่ถือว่าเก่งแล้วนะครับ แต่ผมต้องการมากกว่านั้น ให้ดูภาพรวมๆนะครับว่าดินดีอย่างไร ไถกบตอซังข้าว เสร็จแล้วก็ไถแล้วก็หว่านหว่านแล้วก็ไถกบอีกรอบหนึ่งเป็นนั้นว่าขั้นตอนการทำนา การปลูกก็จบเท่านี้ที่เหลือก็เป็นการดูแลรักษานะครับ ไปโน่นแล้วนะครับรถไถเราจะพาดูประมาณนี้นะครับโดยใกล้นะครับ ดินสวยงามนะครับนี่กำลังย่อยสลายให้ดูดินนะครับ ดูดินดูเมล็ดข้าวนะครับ ก็จะมีวัชพืชมีอะไรเกิดขึ้นมาอยู่นะครับ แล้วค่อยก็ไถกบเลยเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุแล้วก็เป็นอาหารพืชสดด้วยนะครับ ประมาณนี้ ขาประจำนะครับ รถไถ จัดคิวให้ผมสำหรับผมก็เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ อันอื่นๆก็ทำงาน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ถ่ายให้ดู เสนอเป็นไอเดียเป็นแนวความคิดในการทำนา สรุปแล้วก็คือแต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกันไป วิธีการก็แตกต่างกันไปหรือคล้ายๆกันนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แต่ก็แชร์ประสบการณ์ให้กับทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ